ไม่รู้เลิกเรียนกันหรือยัง เติมลิปดีกว่า <laughs> ทำไมเราต้องเติมลิปทุกครั้งที่ไลฟ์ด้วย สวัสดีค่ะ นี่ Happy Birthday ขอบคุณนะคะ Hi Hi ค่ะ นี่ ขอบคุณนะคะ น้องสาว เป็นน้องสาวใช่ไหม เย้ คือ ที่ไม่ได้มาตอน2 ทุ่มเพราะว่า เย้ ขอบคุณสำหรับเค้กวันเกิดนะคะ งอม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  <laughs> ขอบคุณนะคะสำหรับของขวัญแล้วก็เค้กวันเกิดแสนอร่อย โอ้ทุกคนเยอะแยะมากมายมากๆ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเขาจะบอกก่อนว่า ทำไมมา2 ทุ่มไม่ได้นะคะ ก็คือ2 ทุ่มนะคะ ติดภารกิจงานที่ CGM นะคะ แบบพอดี ที่นี่เขาเพิ่งเลื่อนเวลาก็เลยมา2 ทุ่มไม่ได้แล้ว เย้ ขอบคุณสำหรับของขวัญ Happy Birthday นะคะพี่สิตาขอบคุณค่ะ เย้ ขอบคุณนะคะ นั่นแหละ ก็เลย2 ทุ่มมาไม่ได้ แล้วก็พยายามที่จะดูว่ามีเวลาไหนว่างบ้าง ก็คือไม่มีว่างเลยนะคะ ตั้งแต่2 ทุ่มไป เพราะว่าอยู่กับน้องๆเนาะ สุขสันต์วันเกิดขอบคุณนะคะ Happy Birthday ขอบคุณค่ะ มีความสุขมากๆขอบคุณค่ะ ใช่ เกิดวันเดียวกับเทจิเลย เมื่อกี้ก็เลยเพิ่งฟัง Silent Majority ไปนะคะ <laughs> สุขสันต์วันเกิดขอบคุณค่ะ นั่นแหละ วันนี้ก็คือ เอาจริงๆคือวันนี้ไม่มีเวลาว่างเลยนะคะ เพราะว่าตอนเช้าก็ไปโรงเรียนใช่ไหม แล้ววันนี้คุณแม่มาหา ก็เลยเดี๋ยวจะไปคาเฟ่กับคุณแม่ Happy Birthday ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ อุ้ยมีดอกทานตะวันด้วย นั่นแหละ ก็เลยเดี๋ยวคุณแม่จะมารับนะคะ เพื่อที่จะไปดูโปรเจกต์ต่างๆ แต่ก็ไม่รู้จะไปดูทันไหมอะไรอย่างงี้ แต่ก็พยายามไปให้ครบทุกที่ในเชียงใหม่ นะคะ เพราะว่าบินไปกรุงเทพไม่ได้ก็เลยให้คุณแม่บินมาหานะคะ เย้ขอบคุณนะคะ ไฟไกลมาก จะมีความสุขให้มากๆค่ะ ให้คุ้มกับที่ทุกๆคนให้มาเลย ใช่ ก็ นั่นแหละ ก็เลยจะ รีบมาไลฟ์นะคะ ก่อนที่จะไม่มีเวลาไลฟ์กับทุกคน รักเหมือนกันนะ เอ้ยสิตาจะพยายามไปหารถแดง คือนัดเยอะมากวันนี้นะคะ เพราะว่าตอนเช้าไปโรงเรียนใช่ไหม แล้วก็ตอนบ่ายไปทานข้าวไปซื้อของเพื่อที่จะเตรียมของอะไรเงี้ย เธอจะมาตอนนี้ไม่ได้ <laughs> ต้องมาตอนนี้ละไม่งั้นวันนี้จะไม่ได้มาแล้วค่ะ เพราะ2 ทุ่มไม่มีคิวว่างแล้ว เย้ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ เยอะแยะมากมาย ใช่ก็ ไปเรียนแล้วก็กลับมาทานข้าวกับคุณแม่นะคะ ไปได้แค่นี้เงินหมดไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวจะไปโปรเจกต์นะคะ ไปตามล่าหารถแดงนะคะ แล้วก็ไปตามบิลบอร์ดที่ได้ขึ้นเนาะที่ทุกคนทำโปรเจกต์ให้นั่นแหละ ใช่ ก็จะพยายามไปให้ครบทุกที่นะคะ แล้ว 4 ครึ่งก็มีนัดกับเพื่อนๆอากาศดีใช่ไหมล่ะ 4 ครึ่งมีนัดกับเพื่อนๆอากาศดี ใช่แล้ว พอค่ำตอนค่ำก็มีถ่ายงาน CGM พอมีถ่ายงาน CGM เสร็จก็มีตี้กับน้องๆต่อนะคะ คือวันนี้ <laughs> แบบคิวแน่นมาก ก็มีแค่ตอนนี้นะคะ ระหว่างที่แต่งตัวเสร็จแล้วก็รอคุณแม่มารับก็เลย มาไลฟ์ให้ทุกคนนะคะ ไม่เคยมีวันเกิดที่ยุ่งขนาดนี้มาก่อนเลยทุกคนปกติวันเกิดตื่นมาก็จะ เอ้ยทำตัวยมๆอะไรแล้วตอนเย็นก็เป่าเค้กกับที่บ้าน ไม่เคยมีอะไรอย่างนี้เลย บอกอยู่ม.3 ก็ยังเชื่อค่ะ พี่สิตาหน้าเด็กมาก เอ๊ะ เราก็รู้สึกว่า <laughs> หน้าไม่ค่อยเปลี่ยนเลยอ่ะ ดูแลตัวเองมากๆนะช่วงนี้ Happy Birthday ขอบคุณค่ะ อ๋อยเค้กมาเยอะแยะเลย ได้คือวันนี้ก็จะ ถ้าหลังจากคุยอยู่กับน้องๆเสร็จใช่ไหมก็ไม่แน่ใจว่ากี่โมง น่าจะหลังเที่ยงคืนก็จะทยอยส่ง greeting แล้วค่ะ เพราะว่า ไม่ว่างจริงๆช่วงนี้ว่าสิตาไปโรงเรียนทุกวันเลย เพราะว่า ต้องไปตามงานที่ผ่านมานะคะ ให้ใจแทนของขวัญขอบคุณค่ะ จะใช้อย่างดีเลย เย้ทุกคนมาอวยพรเต็มเลย ก็ตามธรรมเนียมของพวกเราใช่ไหม พอทุกคนให้คำอวยพรมาแล้วก็จะแบ่งกันคนละครึ่ง ก็ถ้าใครอวยพรขอให้สิตามีความสุขหรือว่า ทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะทานอาหารอร่อยสุขภาพแข็งแรงมีความสุขได้ทำสิ่งที่อยากทำทุกๆอย่างนะคะ ก็จะแบ่งครึ่งนึงให้กับทุกๆคนนะคะ ให้ทุกคนได้มีแบบที่สิตามีด้วยที่ทุกคนอวยพรมาเนาะ นั่นแหละ ก็ตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่า วันเกิดปีที่แล้วเราวาร์ปมาเชียงใหม่ไวมากใช่ไหม เพื่อมาคาเฟ่แล้วก็แต่วันนี้นะคะ เราจะใช้เวลาเกือบทั้งวันกับวันเกิดค่ะ ก็สุดยอดจริงๆ เป็น 18 ปีครั้งแรกและครั้งสุดท้ายนะคะ <laughs> เห็นทุกคนที่ทุกคน Happy Birthday หมดเลยค่ะ เมื่อคืนง่วงมาก เมื่อคืนแบบเหนื่อยมาก ก็คือแบบอาบน้ำเสร็จพร้อมนอนมากๆนะคะแต่ว่าก็รอทุกคนอยู่ ใช่ แล้วก็รอทุกคนได้ประมาณ 20 นาทีก็หลับ <laughs> ขอกำลังใจหน่อยค่ะ ไปแข่งปิงปองเก่งมาก สู้ๆนะคะ Happy Birthday ขอบคุณค่ะ ใช่ 18 ปีโตเป็นสาวแล้วนะคะ ทุกคนส่วน greeting จะรีบส่งให้ไวที่สุดนะคะ ขอโทษที่ช้ามากๆจริงๆนะทุกคนถ่ายรูปที่กทมมาฝากด้วยนะ แท็กมาด้วย กับทุกๆอย่างเลย แบบไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตุ๊กใช่ไหม ป้ายที่เอ็มคอแล้วก็ทุกๆอย่าง ขอกำลังใจหน่อยงานเยอะมาก สู้ๆนะ จะผ่านไปได้แน่นอนค่ะ บอกเค้กทิป บอกเค้กบอกเค้กฮู้ สิตาแบบอยากไปดูตุ๊กตุ๊กมากเลย แล้วก็อยากไปดูงานที่กรุงเทพทั้งหมดเลย แต่ก็ไม่ได้ไป รักเหมือนกันนะ นี่ยิ้มเยอะๆแล้ว ขอบคุณนะคะ จะยิ้มเยอะๆทุกวันเลย อวยพรวันเกิดก็ใครที่เกิดผ่านมาแล้ว หรือว่าใครที่เกิดวันนี้เหมือนสิตาก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ มีความสุขแบบว่าเยอะๆในทุกๆวันได้กินข้าวอร่อยๆได้ทำสิ่งที่อยากทำกับทุกๆอย่างเลยนะคะ เติบโตอย่างดี เย่ นกนะคะ ขอบคุณนะ เฮ้ยทุกคนใครเรียนอยู่ตั้งใจเรียนด้วยนะ ฟังแบบฟังใช้หูฟัง <laughs> ข้างหนึ่งฟังอยู่แล้วข้างหนึ่งฟังคุณครู ใช่ ก็วันนี้ก็จะรีบมานะคะ ถ้าคุณแม่โทรมาเมื่อไหร่ก็จะ ไอ้นั่นเลย ไม่รู้ว่าเพื่อนๆอากาศดีอยู่หอกันไหมตอนนี้ เพราะทุกคนจะเหมือนจะไปกันไปกันตอน4 โมง ซึ่งสิตาขอไป4 โมงครึ่ง ก็ไม่รู้จะทันไหมคะ เพราะว่าต้องไปหลายที่ จะรีบไปหาเพื่อนๆนะ ก็คือสำหรับ จริงๆอยากจะคุยกับทุกคนให้นานกว่านี้มากๆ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 แบบมากๆนะคะ เพราะแต่วันนี้ไม่มีเวลาว่างค่ะ